จากสายจากหนองคายติค่ะ
ครับ
อ๋อ สูตรเลขคำนวณเองบ่ค่ะหรือจังไดค่ะนี่
ครับ เป็นสูตรเลขคำนวณเอาเองนี่แหละครับก็เจ้าของก็ซื้อคือกัน
โอ้คำเนี้ยคำนวณเองซื้อเองติค่ะ
ครับ
อ๋อ
มันก็คือส่งเขาดีอยู่ซั่นเองก็จังคือมันสิหลุดงวดนี้ก็เว้าบ่ได้
ก็บ่เป็นหยังค่ะ แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาลองเอาไปเบิ่งนั่น
ค่ะ เข้ามาจักงวดละค่ะนี่
ฮะ
เข้ามาจักงวดละค่ะ
เขามา 3-4 งวดแล้วครับ
โอ้ 3-4 งวดติเพิ่ง
ครับ
ได้เอา งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ สูตรคำนวณติค่ะ
ครับ
ที่ว่ามาจากไสค่ะ มาจากหนองคาย คือเอาออกสื่อได้บ่ค่ะนี่หรือจังไดค่ะ
บ่ครับ เอาเป็นอันว่าเป็น FC หรือเป็นจังไดก็เว้าไปก็ได้ครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เป็น FC นะครับ
FC หนองคายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับมันเข้าจะค่อยๆจังค่อยออกชื่อก็ได้
อ๋อค่ะ
ให้มันเข้าไปแล้วกัน
หนองคายนะคะ โอ้คำนวณเองซื้อเองแม่นบ่ค่ะได้เข้ามา 3-4 งวดแล้วโอ้น่าเสียดายเนาะค่ะ
มันเป็นสูตรของอันหมู่ครับ เพิ่นเอาให้ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งกันหน้าว่าซั่นมันก็คือส่งเข้าดีนะ
ค่ะ
เอาเลยบ่ครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะ งวด 16ค่ะ
ครับเลขบนก่อนนะครับ
ค่ะ
เลขบนมันก็สิมี50 50
ค่ะ 50ค่ะ
51
51
60
60
61ครับ
61
เลขบนนี่เน้นที่60นะครับ
อันนี้บนนะคะ เน้นที่ 60เลยเนาะค่ะ
ครับเน้น60
อ๋อค่ะ
อันนี้เลขล่าง
ค่ะ
เลขล่างนี่ก็ 15
15
16
16
17
17อ้าวตัวเก่าเท่านี้
ครับ
ค่ะ
มันสูตรมันมากก็มีตัวเนี้ยให้อยู่
ค่ะ
บัดที่นี่ก็35
35
36
36
37
37ค่ะ
เน้นที่ 16 กับ 36 ครับ
เลขล่างนี่บ่ค่ะ
ครับ เลขล่างเน้น 16 กับ 36
เลขล่างนี่มีหกหางนะคะ เลขบนมีสี่หาง
ครับ
อ๋อ ค่ะ ส่วนมากมันสิออกตรงๆ เลยบ่ค่ะ หรือกลับอยู่
ก็นะครับ แล้วก็ออกตัวกลับอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากมันสิออกตรง
ค่ะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ เอามาให้แบ่งปัน FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพื่อดวงสมพงษ์กันนะคะ เมื่อกี้ได้บนได้ล่างบ่ค่ะพี่ จังไดคะ
ได้อัน เป็นเลขบนนะครับ
โอ้ ได้บน
ได้ 11 เลขล่างบ่เข้า
อ๋อ ค่ะ ส่วนมากเป็นบนแม่นบ่ค่ะ
ครับ แต่ว่าอันล่างมันก็โดดๆ มันค่อยหลุดเทื่อนึง
ค่ะ อ๋อ บน 50 51 60 61 นะคะ ล่างมี 15 16 17 35 36 37 นะคะ
ครับ
อ๋อ คำนวณเองซื้อเองเลยนะคะ
ครับ
อ๋อ
ก็คือเล่นไปลองเบิ่งเสี่ยงดวงไป
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ แบ่ง
มันเป็นสูตรจนบ่แม่นของเจ้าของอีหลีดอก มันอันของหมู่เพิ่นให้มา
อ๋อ
เพิ่นให้มาก็เลยอันเอามาเฮ็ดลองเบิ่งจังซี้นะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็คือส่งถืกดีอยู่ซั่นเด้
ค่ะ
แต่ว่ามันก็คันบ่ถืกบนมันก็ถืกล่างอยู่
ก็บ่แน่ค่ะ บางทีมันเข้าบนเข้าล่างนะคะเนาะ
ครับ
366 17 ค่ะ มีอยู่หกหางข้างล่างนะคะ หกหาง ครับ ข้างบนมีอยู่สี่หางนะคะ
ครับ
ให้ออกนามว่า FC เนาะค่ะเนาะ FC หนองคายก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ กะจังใดก็งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ที่เกดได้เอามาลงให้เนาะค่ะเนาะ กะ
ครับ
งวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปให้ออกสื่อบ่คะนี่
เดี๋ยวให้มันอันลองเบิ่งก่อนครับ คันมันอันเข้ามันค่อยออกสื่อก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อยู่ทางไหนคะหนองคายนี่
อยู่อำเภอเมืองครับ
เอา อำเภอเมือง อย่าว่าจังซั่นจังซี่ค่ะ อยู่ตำบลไหนคะนี่
อยู่ค่ายบกหวานครับ
ค่ายผักหวาน มันห่าง
ค่ายบกหวาน
ค่ายบกหวาน ห่างจะ
ครับ
ห่างกันอยู่กับจอมเสด็จบ่ค่ะ
ก็ห่างกันอยู่ จอมเสด็จอยู่อันทางในเมืองพุ้นจ้ะ จอมเสด็จ
จ้า ทางในเมืองพุ้นล่ะค่ะ
อันนี้มันจะนอกเขตในเมือง นอกเขตในเมือง
อ๋อ ค่ะ เกดก็ไปดูอยู่
ติดกับบ้านเขตอุดร
หมอ
เลาะแถวอำเภอเพ็ญ ใกล้ๆ กันครับ อำเภอเพ็ญ
จ้า แม่นค่ะ
ติดเขตอำเภอเพ็ญ
ค่ะ แม่น แม่น แต่ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ที่เอามาแบ่งปัน FC นะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้โชคให้หมานคือเก่านะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ กะทาง FC นะคะ จากหนองคายนะคะ ได้โทรมาบอกเกดนะคะเนาะ เดี๋ยวเกดก็สิเอาขึ้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ ว่า คุณพี่นะคะ ให้มานะคะ เข้ามาแล้ว 3-4 งวดนะคะ งวดนี้นะคะ ก็เป็นงวดแรกของเกดนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เอาไว้ไปแนมเบิ่งกันแล้วกันนะคะ ส่วนมากนะคะ FC เพิ่นสิบอกนะคะว่า ส่วนมากสิออกบนนะคะ แนวทางค่ะ เลขล่างนะคะ ก็นานๆ ทีนะคะ จะออกนะคะ เข้ามา 3-4 งวดแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ มาตกทางช่องแม่เกดแล้วนะคะ จะเป็นแบบใดนะคะ รอลุ้นกันนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ จาก FC นะคะ หนองคายนะคะ โทรมาบอกแม่เกดนะคะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยนะคะเนาะ ค่ะ บน 50 51 60 61 นะคะ เลขล่างนะคะ 15 16 17 35 36 37 นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ จาก FC หนองคายนะคะ ค่ะ เกดก็ขอขอบคุณนะคะ แนวทางนะคะ จาก FC นะคะ ที่เอามาแบ่งปันนะคะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ